สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่โรงเรียน Lincoln House ของพวกเราครับ โรงเรียน Lincoln House ของพวกเราครับเป็นโรงเรียนที่มีสัญชาติมาจากประเทศเกาหลีใต้ครับและตอนนี้ครับก็ได้เปิดสาขาที่ประเทศไทยแล้วครับ ทุกท่านครับในวันนี้ครับผมมาร์ชทำหน้าที่พาทุกท่านครับเข้าไปชมว่าโรงเรียน Lincoln House ของพวกเรามีการเรียนการสอนยังไง เด็กที่นี่มีการกินอยู่หรือว่ามีความเป็นอยู่ยังไงครับถ้าท่านพร้อมแล้วตามผมมาได้เลยครับ แล้วก็เข้ามาในตัวอาคารกันแล้วนะครับ ซึ่งที่นี่ก็คือชั้นหนึ่งของพวกเราครับ ซึ่งเป็น co-working space โซนพักผ่อนให้เด็กๆครับ แล้วก็มีห้องอาหาร ห้องทำงานของที่ staff ครับ เดี๋ยวเราไปดูชั้น2เลยว่ามีอะไรบ้าง ไปกัน ครับ อันนี้คือชั้น2ครับ ซึ่งเป็นห้องเรียนครับ เดี๋ยวเราจะพาไปดูว่ามีห้องเรียนอะไรบ้าง ไปกัน ครับ อันนี้ก็เป็นห้องเรียนบรรยายรวมของพวกเราครับ ซึ่งสามารถจุเด็กได้ถึง 50 คน แล้วก็สามารถเรียนในรายวิชาเลือกเสรีครับ ให้กับน้องๆที่สนใจในด้านการวาดรูปเอง หรือว่าการเรียนเนื้อหาต่างๆเองครับ ก็สามารถใช้ห้องนี้ในการเรียนได้ครับเดี๋ยวเราไปดูห้องต่อไปกันครับว่าเป็นห้องอะไร ไปกัน ครับและนี่ก็เป็นห้องเรียนของนักเรียนชั้นปีที่ 3 ของพวกเราครับ ซึ่งเป็นห้องเรียนที่สงบเงียบที่สุดครับ เพราะเด็กนักเรียนของเราครับ ต้องมีการอ่านหนังสือสอบหรือว่าติวสอบเพื่อที่จะเข้าในระบบมหาลัยครับ ครับ นอกจากห้องเรียนต่างๆครับ เราจะมีห้องสตูดิโอที่สามารถให้เด็กนักเรียนครับมาหยิบจับอุปกรณ์ใช้ได้อย่างเต็มที่เลยครับ โดยจะมีคำแนะนำจากสตาฟผู้เชี่ยวชาญ แล้วก็คุณครูครับที่จบมาจากด้านนั้นๆโดยเฉพาะครับ
ค่ะและนี่คือห้องพักสำหรับนักเรียนหญิง 24 คนค่ะ นักเรียนจะได้รับตู้เสื้อผ้าไว้เก็บของเครื่องใช้ส่วนตัวด้วยค่ะ น้องๆจะสังเกตได้ว่าห้องนี้ยังตกแต่งด้วยโทนสีอบอุ่นค่ะ มีทั้งสีขาว สีน้ำตาล เพราะทางโรงเรียนของเราใส่ใจ แล้วก็อยากจะอำนวยความสะดวกให้น้องๆด้วยค่ะ
แล้วเราก็เดินทางมาถึงชั้น 3 กันแล้วนะครับ ด้วยความที่โรงเรียนของเราครับจำกัดเวลาการเล่นโทรศัพท์ของเด็กนักเรียนทำให้โรงเรียนของเราครับหาบอร์ดเกมหรือหากิจกรรมต่างๆให้เด็กนักเรียนเล่นครับ และส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็น co-working space ครับที่จะไว้ใช้ทำงานก็ได้หรือใช้พักผ่อนหย่อนใจสำหรับเด็กๆก็ได้ครับ ครับเราก็เดินทางมาถึงส่วนสุดท้ายของคลิปนี้กันแล้วนะครับ นั่นคือห้องประชุมชั้น 4 ของเรานั่นเองครับ ซึ่งห้องประชุมนี้ครับเป็นห้องประชุมที่เราใช้จัดกิจกรรมต่างๆครับไม่ว่าจะเป็นทั้ง Student Camp Open House หรือแม้กระทั่งกิจกรรมค่ายภาษาต่างๆของทางโรงเรียนของเราครับ ซึ่งห้องประชุมนี้นอกจากจะเป็นห้องประชุมแล้วนะครับยังเป็นห้องที่ไว้ใช้ซ้อมเต้นสำหรับเด็กนักเรียนของเราด้วยครับ ซึ่งห้องประชุมนี้ครับสามารถจุคนได้ถึง 500 คนเลยทีเดียวนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับการเยี่ยมชมโรงเรียนของเราครับ ทุกท่านครับโรงเรียนของเราจะมี quote หรือว่าสโลแกนด้วยนะครับ นั่นคือ change your mind ครับ เด็กๆของเราครับ เด็กๆส่วนใหญ่เป็นเด็กที่ไม่สามารถเรียนตามระบบได้ หรือว่าเป็นเด็กที่มีปัญหามาก่อนครับ แต่พวกเขาก็คือต้องได้รับการเปลี่ยนแปลงจิตใจครับ สโลแกนที่ 2 ครับ Have a dream ครับ นั่นก็คือการเสริมสร้างความฝันให้พวกเขานั่นเองครับ เมื่อพวกเขาได้รับการเปลี่ยนจิตใจแล้ว พวกเขาก็จะมีความฝันในการใช้ชีวิตครับ ต่อไปสโลแกนสุดท้ายครับ ก็คือ Be a Global Leader ทุกท่านครับ เมื่อมีความฝันแล้วมีความหวังแล้วครับก้าวต่อไปก็คือการก้าวไปเป็นผู้นำแห่งโลกอนาคตครับ นี่คือสโลแกนของโรงเรียนของเราครับ พวกเราหวังเป็นอย่างยิ่งนะครับว่าท่านจะสนุกกับคลิปนี้ อย่าลืมนะครับ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ บ๊ายบาย